สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ทีมชาติไทยU23 เตรียมเข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการ WAFF Championship 2024 ที่ซาอุดิอาระเบีย สมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียตะวันตกหรือ WAFF ได้เชิญทีมชาติไทยชุด U23 เข้าร่วมการแข่งขันฟุตบอลรายการ WAFF Championship 2024 ที่ซาอุดิอาระเบียเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะทำการแข่งขันกันในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมีนา โดยมี 8 ชาติเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วย ซาอุดิอาระเบียเจ้าภาพ จอร์แดน อิรัก UAE และอีก 4 ทีมรับเชิญที่มาจากนอกภูมิภาคได้แก่ออสเตรเลีย อียิปต์ เกาหลีใต้ และไทย โดยจะมีการจับสลากขึ้นในวันที่ 3 มีนา โดยแต่ละทีมจะแข่งขันกันทีมละ 3 นัด และจะนำมาจัดอันดับทีมที่ทำผลงานดีที่สุดจะคว้าแชมป์ไปครอง สโมสรราชบุรี FC ออกมาแถลงการณ์ โจนาธาน เข็มดีติดทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือไม่ ท่ามกลางกระแสของโจนาธาน เข็มดี ปราการหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์ก เจ้าของส่วนสูง 190 เซน ที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากในขณะนี้ กระทั่งแฟนบอลไทยต่างเรียกร้องว่า ทีมชาติไทยภายใต้การคุมทัพของมาซาทาดะ อิชิอิควรเรียกตัวโจนาธาน เข็มดีสู่ทีมชาติไทยในการคัดบอลโลก 2 นัดกับเกาหลีใต้ในเดือนมีนา ล่าสุดสโมสรราชบุรี FC ต้นสังกัดของโจนาธาน เข็มดี ได้ออกมาแถลงการณ์ถึงประเด็นดังกล่าว โดยทางคุณธนวัฒน์ นิติกาญจนา ประธานสโมสรราชบุรี FC ได้กล่าวว่า มีคนถามผมมาเยอะมากเกี่ยวกับโจนาธาน เข็มดี กับทีมชาติไทยชุดใหญ่ว่ามีโอกาสหรือไม่ ก่อนอื่นการที่นักเตะจะถูกเรียกตัวติดทีมชาติจะขึ้นอยู่กับ 2 เหตุผลหลัก 1 นักเตะต้องเข้ากับระบบโค้ช ผมยกตัวอย่างแฮร์รี่ แม็กไกวร์ แม้จะไม่ได้ฟอร์มดีกับสโมสรแมนยู แต่แกเร็ธ เซาธ์เกตเรียกตัวติดตลอด เพราะมั่นใจว่าจะเล่นเข้ากับระบบ 2 นักเตะอยู่ในฟอร์มที่ดีกับต้นสังกัด เพราะถ้านักเตะอยู่ในฟอร์มที่ดีกับสโมสร ย่อมนำพลังและความมั่นใจไปใช้กับทีมชาติได้ด้วย ผมคิดว่าโจนาธานของพวกเรามีครบทั้ง 2 ข้อ เรื่องเข้ากับระบบเราเห็นแล้วว่าโจนาธานเขาพัฒนามากขึ้นแค่ไหน เขาวิ่งเร็วสูงใหญ่ 190 เซน ออกบอลได้ดี วิธีการเล่นของเขาเหมาะกับทีมชาติไทยยุคมาซาทาดะ อิชิอิเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องฟอร์มการเล่นผมว่าเราเห็นชัดเจนแล้วว่าผลงาน 4 นัดหลัง ราชบุรี FC เป็นทีมเดียวที่เก็บคลีนชีทได้ทุกนัด และโจนาธานก็ยังติดทีมยอดเยี่ยมไทยลีก 2 สัปดาห์ แถมยังยิงได้อีก 1 ประตู นี่คือฟอร์มที่ดีที่สุดของโจนาธานแล้ว บางคนบอกว่าโจนาธานอายุแค่ 21 ปี ไปเริ่มจาก U23 ก่อนไหม แต่มันก็มีประโยคว่าคุณเก่งพอ คุณก็แก่พอ ถูกไหมครับ คุณต้องเริ่มจากทีมเยาวชนก่อน แต่ถ้าคุณเก่งพอ ก็ขึ้นชุดใหญ่ได้เลย ชาติอื่นเขาก็เรียกตัวกันเลยครับ เลกแรกโจนาธานเล่นดี แต่ทีมไม่ชนะ และเขาก็ไม่ถูกเรียกตัวติดทีมชาติ ผมบอกโจนาธานทำหน้าที่ต่อไป ผลงานของคุณดี แต่ทีมเราไม่ชนะก็ได้ แต่วันนี้ราชบุรี FC ของพวกเราไม่เสียประตู 4 นัดติด จนขึ้นไปอยู่อันดับที่ 5 ของตาราง ผมว่ามันถึงเวลาของเขาแล้วครับ ผมเชื่อว่าโจนาธาน เข็มดี วันนี้พร้อมแล้วที่จะรับใช้ทีมชาติไทย ครับนี่คือคำกล่าวของคุณธนวัฒน์ นิติกาญจนา ประธานสโมสรราชบุรี FC อาเซียนฟุตบอลรายงานว่าปาร์คฮังซอขอชิงตำแหน่งกุนซือเกาหลีใต้ชั่วคราว 2 นัดในเดือนมีนา อาเซียนฟุตบอลรายงานข่าวใหญ่ปาร์คฮังซอ อดีตกุนซือทีมชาติเวียดนาม ขอชิงตำแหน่งกุนซือทีมชาติเกาหลีใต้ชั่วคราว 2 นัด ที่จะพบกับทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกในเดือนมีนา ตามรายงานของสื่อเกาหลีใต้ระบุว่าปาร์คฮังซอขึ้นไปเป็นเต็งหนึ่งที่จะนำทัพโสมขาวมาดวลกับทีมชาติไทยในการคัดบอลโลกในเดือนมีนาสำหรับปาร์คฮังซอเคยเป็นผู้ช่วยของกุ๊ดเฮดดิ้งในฟุตบอลโลก 2002 มาแล้ว ส่วนผลงานในการคุมทีมชาติเวียดนามชุดใหญ่ยังไม่เคยพาทีมชาติเวียดนามเอาชนะไทยได้เลย ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลไทยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ